เคยสงสัยไหมคะ ว่าเวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนๆ เขาพูดถึงคุณว่าอย่างไร เขาบอกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นอะไรกันค่ะ เรามา find out ใน Pick a Card วันนี้ไปพร้อมกันดีกว่านะคะว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวเขานะคะบอกกับเพื่อนๆว่าสถานะของเราสองคนคืออะไร ใครที่เห็นคลิปนี้มันเป็นของคุณ เพราะงั้นฟังให้จบเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive being positive way because you are limitless ค่ะ And today's Pick a Card นะคะ เรามา take a deep look กันดีกว่าค่ะ ว่าคนของคุณเขาบอกกับเพื่อนๆของเขาว่าคุณและเขาเป็นอะไรกันนะคะ พวกเราอยู่ในสถานะไหนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ หัวข้อวันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มแบบจุกๆนะคะ รับรอง clarify ถึงความลับในใจของเขา และสิ่งที่เขาเอาไปเมาท์มอยกับเพื่อนๆ ถึงสถานะของเราสองคนคุณกับเขาเป็นอะไรกันแน่ ในสิ่งที่เขาได้พูดออกไปนะคะ มาค้นหาคำตอบไปพร้อมกันได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คตัวส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คตัวส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ การันตีช่วยเหลือมากกว่า 25,000 คนทั่วโลกนะคะ ขอควีนเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่จะช่วยปลดล็อกชีวิตพลิกตัวตนให้กับทุกๆ คนได้เลยค่ะ อย่าลังเลหลังไมค์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนเนี่ยค่ะก็จะให้เลือกภาพสุดฮอตเลยนะคะ น้องหมูเด้งนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ใครเป็นมัมหมี่น้องหมูเด้งบ้างนะคะ เราจะมีรูปน้องหมูเด้งให้ทุกคนได้เลือกอยู่ 3 รูปนะคะ นาทีนี้เนี่ยควีนเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักน้องนะคะควีนก็แอบดูน้องนะคะ เพราะว่าคุณแม่ของควีนเนี่ยชอบดูน้องมากๆ ก็ชอบเอามาให้ควีนดูนะคะน้องน่ารักมากจริง ๆนะคะ ใครเป็นมัมหมี่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ อันนี้คือภาพที่ 1 ค่ะ อันนี้คือภาพที่ 2 ค่ะ และภาพสุดท้ายท้ายสุดอยู่ที่นี่นะคะ รักกองไหนชอบกองไหนเลือกได้เลยนะคะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ใครกด Super Thanks วันนี้นะคะ จะมีชื่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ และขอให้กุศลผลบุญที่ทำร่วมกันนี้นะคะ สนับสนุน support ให้คุณประสบความสำเร็จในความรักแบบด่วนๆฉับพลันทันทีสาธุ 99 เลยนะคะเอาละค่ะควีนเชื่อว่าหลายคนพร้อมแล้วนะคะ มีน้องหมูเด้งอยู่ในใจแล้วนะคะ เราให้น้องหมูเด้งทำนายกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของ Queen อย่างต่อเนื่องค่ะ So if you're ready นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร Let's get started ค่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be.
ใครก็ตามที่เลือกภาพน้องหมูเด้งภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาบอกกับเพื่อนๆของเขาบอกกับคนอื่นว่าเราสองคนเป็นอะไรกันนะคะ เรามาดูความลับในหัวใจของเขาไปพร้อมกันแบบจัดเต็มได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ และอย่าลืมว่าคำทำนายในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นของคุณ หรืออาจจะเป็นของเขาก็ได้ค่ะ ดังนั้นเพื่อความแม่นยำแบบจุกๆค่ะ สามารถหลังไมค์มาดูดวงมาโค้ชส่วนตัวกับควีนได้เลยนะคะ การันตีช่วยเหลือมากกว่า 25,000 คนทั่วโลกค่ะ เอาละค่ะทุกคนเรามีไพ่อยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายสุดปังกันดีกว่าค่ะสำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะ ใบแรกเลยนะคะ you got this one ค่ะ คือ The Empress นะคะ The next card นะคะก็คือ this one ค่ะ คือ Nine of Cups ค่ะ And the last one เลยนะคะคือ Three of Swords นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยคลั่งรักคุณมากๆ ชอบแต่คุณมีแค่คุณคนเดียวในใจของเขาเลยนะคะ เขาไม่ได้มีไปมองหาใครคนอื่นค่ะ และเวลาที่เขาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เขาก็ proud to present proud to tell his friends เลยนะคะ ว่าเขาชอบคุณ และคุณเป็นผู้หญิงที่เขากำลังให้ความสนใจอยู่ เขามีความสุขมากๆ เวลาที่ได้อยู่กับคุณนะคะ คุณเป็นพลังงานบวกในชีวิตของเขาค่ะ คุณเป็นคนที่ทำให้โลกของเขาสดใสนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ คุณคือสีสันสดใส สีเหลือง สีชมพู สีแดงนะคะ เป็น energy ที่ส่งพลังงานบวกให้กับเขาอย่างต่อเนื่องค่ะ และแน่นอนว่าคุณคือคนเดียวในหัวใจของเขา คนเดียว only you only one นะคะ และเขาก็บอกกับเพื่อนๆของเขาแบบนี้เลยค่ะว่าเขาอะรักคุณชอบคุณ เขาเห็นว่าคุณอะเป็นผู้หญิงที่เลิศเลอ perfect นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยค่ะเป็นคนที่ จักรวาลฟ้าส่งมาให้นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าพระแม่ลักษมีส่งมาไปขอพรมาคุณไม่รู้ว่าเขาเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม แต่พอเขาได้เจอคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือของขวัญอันล้ำค่าที่ อยู่ๆก็ได้รับมาและเขาจะพยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาของขวัญชิ้นนี้ให้อยู่กับเขาไปอย่างต่อเนื่องค่ะ เขามองว่าคุณคือแม่ของลูก เป็นผู้หญิงที่ strong เก่ง แต่ก็อ่อนโยนอ่อนหวานในเวลาเดียวกันค่ะ เขาแคร์คุณมากๆ ไม่ว่าเขาจะแสดงออกให้คุณรู้หรือไม่ก็ตามค่ะ หลายครั้งที่เขาคุยกับเพื่อนนะคะ และเขาก็รู้สึก กลัวความเสียใจ กลัวความผิดหวัง กลัวดูแลคุณไม่ได้ เพราะบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณดีเกินไป เขาอาจจะดีไม่พอสำหรับคุณ แต่ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นที่มีความคิดว่า เอ้ย เธอดีเกินไป เราอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ เคยเจอคำบอกเลิกประมาณนี้ไหมเฮ้ยแบบ you are too good to be true คุณแบบดีเกินไป ดีเกินกว่าจะมีอยู่จริงอะไรเงี้ย so real but nice นะคะ ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คุณดีมากๆ คุณดีเกินไป แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะ give up แล้วยอมแพ้ไปแล้ว แต่พอเป็นเขาอะค่ะ เขาจะไม่มีทาง give up on you เด็ดขาด เพราะว่า คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา และเขารู้สึกว่าคุณมีอยู่จริง และเขาต้องการที่จะคว้าคุณมาให้ได้ค่ะ คุณคือดอกฟ้าส่วนเขาคือหมาวัดและหมาวัดคนนี้จะต้องได้คุณให้ได้ จะทำทุกวิถีทางเพื่อพัฒนาตัวเอง เพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อที่จะได้ดูแลคุณ และจะไม่ทำให้คุณเสียใจค่ะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างเขากับผู้ชายคนอื่นๆ ถ้าเป็นคนอื่นที่คุณเคยเจอก็คงจะเลิกกันไปแล้ว เพราะว่าเขาท้อไปก่อน กับความที่คุณแบบดีเกินไป หรือว่าความที่คุณเหมือน too good to be true so real but nice ตรงเนี้ยค่ะ แต่พอเป็นเขาเขารู้สึกว่า เขาจะไม่มีทางปล่อยมือคุณไป และไม่เด็ดขาดค่ะ เขาจะไม่ต้องการให้เพชรล้ำค่า เม็ดนี้ต้องหลุดลอยไปเป็นของคนอื่น ต้องเป็นของเขาแค่คนเดียว และนั่นคือสิ่งที่เขาได้บอกกับเพื่อนและเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในค่ะ ถามว่าอยู่ในสถานะไหน ใช้เป็นสถานะว่าฉันชอบคนนี้ ฉันชอบคนนี้แต่ฉันไม่แน่ใจว่าเขาชอบฉันหรือเปล่า เพราะว่าเขาดูฮอตมากๆเลย ก็คือคุณดูฮอตมากๆ คุณดูสวย คุณดูแบบเลือกได้ คุณดูแบบไม่น่าจะมาชอบคนอย่างเขาอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้สถานะว่าเป็นคนที่เขาตามจีบ เป็นคนที่เขาสนใจ เป็นคนที่เขาอยากได้เป็นแม่ของลูก และอยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นมากกว่านี้ ที่เป็นอยู่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาบอกกับเพื่อนๆของเขา สถานะที่ไม่มีสถานะ เพราะว่าเขาชอบคุณและเขากำลังตามจีบคุณอยู่ และเขาหวังว่าเขาจะได้นั่งอยู่ในหัวใจของคุณ เหมือนอย่างที่คุณนั่งอยู่ในหัวใจของเขานะคะ และก่อนจากกันค่ะควีนมีคำทำนายสุดปังนะคะคำแนะนำดีๆจากไพ่โลกสวยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Angel อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าใช่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงกับคนของคุณนะคะ คอมเมนต์เล่าให้ควีนและเพื่อนๆได้อ่านนะคะควีนรอฟังรออ่านความเห็นของทุกๆคนเลยค่ะ ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ที่ได้คืออะไรค่ะ และนี่คือไพ่โลกสวยนะคะคำทำนายก็คือ this one ค่ะ Worth waiting for the right timing is at work in your love life นะคะ กับคนคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจะชัดเจนมากขึ้น จากที่เขาบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าเขาแอบชอบคุณอยู่อะไรเงี้ย มันจะถูกพัฒนาเป็นมากกว่านั้น เป็นแฟน only one only you นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาจะแต่งงานลงหลักปักฐานด้วย มันจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมันนะคะ ขอให้คุณอดทนรอนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่ ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะควีนเห็นว่าคุณและเขามีโชคชะตากันมาค่ะ และทั้งหัวใจเขามีแค่คุณขนาดนี้เขาคลั่งรักคุณอยู่คนเดียวขนาดนี้เนี่ย จะไปมองหาใครคนไหนอีกทำไม มองแค่เขาก็พอนะคะ เชื่อมั่นวางใจในจักรวาลในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะว่าทั้งหัวใจของเขามีแค่คุณและเขากำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้นะคะคำทำนายสุดปังขนาดนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าฉันเป็นแฟนกับเธอแล้ว เพื่อเคลมรับ energy บวกๆ และได้เป็นแฟนกันนะคะ และกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนในฐานะคนรักมากยิ่งขึ้น ให้เขากล้าเปิดตัวพวกคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ และอย่าลืมกด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยค่ะ ใครกด Super Thanks วันนี้นะคะ ขอให้คุณกับเขาได้คบกันแบบด่วนๆแบบไวๆให้สถานะชัดเจนคนนี้เป็นคนสุดท้ายของคุณเลยนะคะ สาธุ 99 ค่ะ So สำหรับครั้งหน้านะคะ จะเป็น Pick a Card หัวข้อไหนนั้น รอติดตามกันได้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากช่อง Queen H อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องหมูเด้งภาพนี้เลยนะคะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาบอกกับเพื่อนๆของเขาบอกกับคนอื่นว่าเราสองคนเป็นอะไรกันนะคะ เรามาดูความลับในหัวใจของเขาไปพร้อมกันแบบจัดเต็มได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ และอย่าลืมว่าคำทำนายในวันนี้นะคะอาจจะเป็นของคุณหรืออาจจะเป็นของเขาก็ได้ค่ะ ดังนั้นเพื่อความแม่นยำแบบจุกๆค่ะ สามารถหลังไมค์มาดูดวงมาโค้ชส่วนตัวกับควีนได้เลยนะคะ การันตีช่วยเหลือมากกว่า 25,000 คนทั่วโลกค่ะ เอาละค่ะทุกคนเรามีไพ่อยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายสุดปังกันดีกว่าค่ะ You got the first one นะคะก็คือ the lover นะคะ The next card ค่ะคือ Four of Coins ค่ะ and the last one เลยนะคะคือ the Strength ค่ะอุ้ยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าคนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ปากหนักมากๆนะคะ แล้วก็ปากไม่ตรงกับใจนะคะ ไม่ค่อยพูดในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกค่ะ แม้กระทั่งเมาท์มอยกับเพื่อนของเขาในเรื่องของคุณนะคะ เขาก็ยังตอบแบบกักๆอยู่เลยค่ะ สิ่งที่ควีนเห็นนะคะคือคุณและเขาอะค่ะมี soul connection มีความผูกพันกันมานะคะ จากในอดีตชาติค่ะ มี possibility สูงมากๆนะคะ ที่จะเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่กันนะคะ และการได้พบเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ นี่คือพรหมลิขิตนะคะ ที่ถูกลิขิตไว้ให้มาเจอกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นคู่รักกันไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับพวกคุณทั้งคู่ค่ะ เวลาที่เขาพูดถึงคุณให้เพื่อนฟังนะคะ เขาไม่ค่อยจะ ตอบสักเท่าไหร่นะคะ ออกแนวกักกักห่วงรูปห่วงโซเชียลมีเดียของคุณค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณสวยและเซ็กซี่นะคะ บางคนในที่นี้เนี่ยเป็นสายฝอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตาโฉบแบบตาแบบเป็น cat eye อะไรเงี้ยนะคะ คือเป็นคนที่มีเสน่ห์อะค่ะ หน้าเก๋ดูดีนะคะ แล้วก็มีหนุ่มๆหลายคนที่ชื่นชอบคุณค่ะควีนรู้สึกว่าเขาห่วงคุณนะ เขาห่วงและเขาหึงคุณเวลาที่คุณนะคะ อยู่กับผู้ชายคนอื่น อยู่กับเพื่อนหรือแต่งตัวเซ็กซี่ไปเที่ยว without him อะนะ แล้ว ยิ่งเขาเห็นคุณใส่เดรสที่มันรัดรูปนะคะ ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าฉันไม่อยากให้ผู้ชายพวกนี้มาเห็นเธอเลย ฉันหึงมาก และฉันก็ไม่ต้องการให้เพื่อนฉันได้เห็นเธอด้วย เพราะว่าฉันกลัวเพื่อนฉันจะมาชอบเธอ มันเป็นแบบนี้ในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ คือเขาออกแนวหึงแล้วก็กังวลมากเกินไปค่ะ เขาเลยกักกักคุณเนาะไม่ค่อยแบบโชว์ให้เห็น หรือเวลาโชว์ก็จะโชว์แบบเบลอๆอารมณ์เหมือนแบบเด็ก Gen Z นะที่จะชอบแบบอัพรูปแบบแฟลชแล้วแบบเบลอๆนึกภาพออกใช่ไหมคืออธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันจะมีสไตล์ในการถ่ายรูปอยู่อะไรเงี้ยค่ะ คือแบบโชว์รูปประมาณนั้นให้เห็นหรือว่าโชว์แบบปิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปเดทด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันก็จะไม่ได้เปิดเผยหน้าตาให้เห็นนะคะอาจจะแบบ ถ่ายให้เห็นมืออะไรเงี้ยทำเป็นคอนเทนต์ให้คนสงสัยผู้หญิงคนนี้คือใครอะไรเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นคุณที่ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบว่าลงให้เป็นคอนเทนต์ให้คนสงสัยเรียกน้ำย่อยหน่อยนะคะ แต่เขาบอกกับเพื่อนของเขานะคะว่า เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขารู้สึกมีความสุขเวลาที่ได้อยู่ด้วย เวลาที่ได้คุยกันนะคะ เขาอยากจะโอบกอดคุณ และคุณเป็นคนที่คอยปลอบประโลมเขาในวันที่ยากลำบากค่ะ ในวันที่เขาอาจจะหัวร้อนหรือเจอ bad day นะคะ และเขาได้คุยกับคุณ แม้จะแค่ประโยค 2 ประโยค เพราะส่วนใหญ่แชทอาจจะหนักขวาสำหรับบางคนนะคะ เขาก็รู้สึกแฮปปี้แล้ว ก็รู้สึกว่าวันนั้นของเขาอ่ะมันดีขึ้น คุณเป็นพลังที่แข็งแกร่งสำหรับเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะตื่นนอนในทุกๆวัน เพื่อมาอ่านแชทของคุณ หรือเพื่อมาแบบส่ง good morning message to you นะคะ เขาบอกกับเพื่อนของเขาถึงสถานะว่าอยู่ในสถานะคนคุยที่ยังไม่ชัดเจนนะคะสำหรับบางคนนะคะ 40% ของคนที่ดูคลิปนี้ค่ะ เขามีกำแพงในเรื่องของความรัก อยู่ และเขา กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะทลายกำแพงของตัวเอง ต้องอาศัยความกล้าหาญนะคะ แล้วก็แรงกดดันจากคนรอบข้าง เพื่อให้เขาทลายกำแพงตรงนี้และ move forward ความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่เป็นแบบ next level คือไม่ใช่แค่คนคุย แต่จะเป็นคนคุยชุบแป้งทอดนะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักกันเป็นแฟนกันค่ะ นั่นคือเป้าหมายที่เขาวางไว้นะคะนะเขาก็บอกตรงๆเลยว่าเขาคุยกับคุณอยู่ แต่เขาแค่ไม่เปิดเผยว่าคุณหน้าตาแบบไหน เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขาห่วงคุณเขากลัวว่าเพื่อนของเขาจะมาจีบคุณหรือมาชอบคุณนั่นเองค่ะ และก่อนจากกันค่ะควีนมีคำทำนายสุดปังนะคะคำแนะนำดีๆจากไพ่โลกสวยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Angel อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าใช่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงกับคนของคุณนะคะ คอมเมนต์เล่าให้ควีนและเพื่อนๆได้อ่านนะคะควีนรอฟังรออ่านความเห็นของทุกๆคนเลยค่ะ ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ที่ได้คืออะไรค่ะสำหรับไพ่โลกสวยนะคะ you got this one ค่ะ คือ very soon ค่ะ Create decide what you want so that it comes to you now ค่ะ ให้คุณนะคะตัดสินกับตัวเองเลยค่ะ ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ต้องการคนแบบไหนต้องการใครนะคะ แล้วมันจะเกิดขึ้นค่ะ อีกนัยยะหนึ่งนะคะ เขาจะ take action กับคุณมากขึ้นกว่านี้ในอนาคตนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะควีนรู้สึกว่าเขา มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็น soulmate เป็นคนที่เขารู้สึกใจเต้นแรง และต่อให้เขามีกำแพงในความสัมพันธ์เขาก็พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะทลายกำแพงนั้น และมันจะทลายลงในเร็วๆนี้นะคะ คือเขาจะ come toward you แล้วก็ let he know how much he wants you, how much he adore you, how much he love you นะคะ เขาจะทำแบบนี้นะคะ เร็วกว่าที่คุณคาดคิดไว้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวางใจนะคะควีนเชื่อว่าสิ่งที่คุณมูมาทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมี เทพเจ้าจันทรานะคะ วัดแขก หรือเทพเจ้าใด ๆ ก็ตามที่คุณไปไหว้นะคะ จะเห็นผลลัพธ์ค่ะ และจะเป็นไปในทิศทางเชิงบวกมากขึ้นค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไวขึ้นกว่าที่คุณคาดคิดไว้นะคะคำทำนายสุดปังขนาดนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าฉันเป็นแฟนกับเธอแล้ว เพื่อเคลมรับ energy บวกๆและได้เป็นแฟนกันนะคะ และกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนในฐานะคนรักมากยิ่งขึ้น ให้เขากล้าเปิดตัวพวกคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ และอย่าลืมกด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยค่ะ ใครกด Super Thanks วันนี้นะคะ ขอให้คุณกับเขาได้คบกันแบบด่วนๆแบบไวๆ ให้สถานะชัดเจนคนนี้เป็นคนสุดท้ายของคุณเลยนะคะ สาธุ 99 ค่ะ So สำหรับครั้งหน้านะคะ จะเป็น Pick a Card หัวข้อไหนนั้น รอติดตามกันได้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากช่อง Queen H อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องหมูเด้งภาพนี้เลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าเขาบอกกับเพื่อนๆของเขาบอกกับคนอื่นว่าเราสองคนเป็นอะไรกันนะคะ เรามาดูความลับในหัวใจของเขาไปพร้อมกันแบบจัดเต็มได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ และอย่าลืมว่าคำทำนายในวันนี้นะคะอาจจะเป็นของคุณ หรืออาจจะเป็นของเขาก็ได้ค่ะ ดังนั้นเพื่อความแม่นยำแบบจุกๆค่ะ สามารถหลังไมค์มาดูดวงมาโค้ชส่วนตัวกับควีนได้เลยนะคะ การันตีช่วยเหลือมากกว่า 25,000 คนทั่วโลกค่ะ เอาละค่ะทุกคนเรามีไพ่อยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายสุดปังกันดีกว่าค่ะสำหรับไพ่ที่ได้รับนะคะใบแรกค่ะ you got this one นะคะคือ Two of Swords ค่ะ The next card นะคะคือ Wheel of Fortune ค่ะ And the last one เลยนะคะคือ The Tower นะคะ Oh my god จากที่ไพ่ขึ้นมาตรงนี้นะคะถ้าให้พูดตรงๆค่ะ ดูเหมือนกับว่าคนของคุณนะคะ เขาไม่ได้พูดถึงคุณให้ เพื่อนของเขาฟังหรือคนรู้จักฟังสักเท่าไหร่ค่ะ จบคำทำนายนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ มันมีสาเหตุนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเปิดเผยเรื่องส่วนตัวให้กับใครได้รู้นะคะ เพราะรู้สึกว่ายิ่งมีคนรู้เยอะปัญหายิ่งมากนะคะ มากคนมากความค่ะ กลัวจะมา interrupt ความสัมพันธ์นะคะ และอีกอย่างเขาก็ไม่ได้อยากจะให้มันซ้ำรอยกับว่าแต่ก่อนเขาอาจจะเคยเปิดตัวคนรักของเขาคนคุยของเขากับเพื่อนๆ แล้วพอมันไปไม่รอดนะคะ ก็ถูกเพื่อนแซวถูกเพื่อนล้อ เขาก็เลยเป็นผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่พูดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของคุณแต่ยังหมายถึงเรื่องอื่นๆนะคะ career path เขาต้องการทุกอย่างเป็นความลับค่ะ เป็น mystery man นะจ๊ะ เป็นคนที่ เงียบๆ นิ่งๆ อย่าให้ใครมาสนใจ เป็น introvert ขั้นสุด หลบอยู่ที่มุมห้องนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการที่จะให้ใครได้รู้จักเขาหรือว่าเรื่องของเขานะคะ เป็นคนห่วงความส่วนตัวมากๆค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ว่าเขาไม่ได้เล่าเรื่องของคุณให้ใครฟังนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็มีพวกชอบใส่ใจนะคะที่ ไปสืบไปส่องไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมาส่งมาแซวถ้ามีคนถามเขาก็แค่ไม่พูดไม่ตอบเปลี่ยนเรื่องนะคะ นี่เป็นสไตล์ของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องระหว่างคุณและเขาค่ะจะ completely secret เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวใช้คำนี้นะคะในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ เพราะว่าเขาอ่ะจะเป็นคนที่ห่วงพื้นที่ส่วนตัวเฉยๆนะคะ แต่กับคนที่สนิทมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสถานะที่ชัดเจนแล้วเขาก็จะบอกว่าเป็นแฟนกัน แต่พอมันไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจน มันเป็นคนคุยอะไรเงี้ยค่ะ หรือมันแค่เดทอ่ะเขาก็เลือกที่จะไม่พูดดีกว่า รอให้มัน official อีกอ่ะค่อยประกาศทีเดียวให้รู้นะคะ หรือว่าถ้าใครถามใช่มัน official เขาถึงจะบอกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควีนแนะนำได้ในตอนนี้ค่ะ คือการรอให้ถึงจุดที่เป็น official แฟนนะคะ แล้วถึงตอนนั้นค่ะ เขาจะประกาศให้โลกรู้เองนะคะว่า it is you ที่ besides him นะคะ เป็นคนรักของเขาค่ะ แต่ณตอนนี้ขอเก็บทุกอย่างเป็นเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนนะคะ และก่อนจากกันค่ะควีนมีคำทำนายสุดปังนะคะคำแนะนำดีๆจากไพ่โลกสวยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า Angel อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าใช่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงกับคนของคุณนะคะ คอมเมนต์เล่าให้ควีนและเพื่อนๆได้อ่านนะคะควีนรอฟังรออ่านความเห็นของทุกๆคนเลยค่ะ ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ที่ได้คืออะไรค่ะ และสำหรับไพ่โลกสวยนะคะ you got this one ค่ะ คือ it is safe for you to love นะคะ Open your heart to give and receive the highest energy of four นะคะ จริงๆต้องบอกว่าเขาอะเป็นคนโลกส่วนตัวสูง และคุณเองก็อาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงด้วยเช่นกันนะคะณตอนนี้ it's okay to receive love นะคะ it's okay to love someone ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าการที่เขาไม่เปิดตัวเป็นเรื่องที่น่ากังวล แต่ควีนอยากจะบอกว่ามันมีคนที่ห่วงความเป็นส่วนตัวจริง ๆนะคะ คนที่ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้เรื่องส่วนตัวจริง ๆนะคะ มันมีอยู่จริง ๆนะคะ และไม่ต้องห่วงค่ะ เมื่อมันถึงวันนั้นนะคะ ความรักจะผลิดอกออกผลค่ะ และความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นค่ะควีนให้กำลังใจทุกคนนะ เพราะควีนรู้สึกว่า ถ้าคุณมีความกลัวในใจมีปมในใจต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่คุณต้องเคลียร์ตัวเองต้องจัดการตัวเองค่ะ หลังไมค์มาโค้ชกับควีนได้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้มีความรักที่ดีนะคะ และตัวเขาเองก็ต้องกล้าที่จะเปิดใจในเรื่องของความรักมากขึ้น part ตรงนี้ระหว่างพวกคุณทั้งคู่ค่ะ มันคือการที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็การกล้าเปิดใจยอมรับในความสัมพันธ์มากขึ้นกว่านี้นะคะ เปิดใจรับความสัมพันธ์ เปิดใจรับความรัก ในทิศทางเชิงบวกค่ะ อย่าหวาดกลัวนะคะ กล้าเสี่ยงความรักคือการเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ มันคือการเสี่ยงทายอะ่ะ มันคือเสี่ยงทายว่าคุณจะถูกลอตเตอรี่ไหมลอตเตอรี่คือได้คบกันได้มีความรักที่ดี หรืออาจจะไม่ถูกเลยนะคะ แต่ถ้าคุณกล้าที่จะเสี่ยง คุณก็จะแบบมีโอกาสถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ และความรักเองก็เช่นกันนะคะ คุณก็จะมีโอกาสที่จะแบบถูกลอตเตอรี่ในเรื่องของความรักนะคะ แค่ทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมันและถึงตอนนั้นมันจะเปิดเผยแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะคำทำนายสุดปังขนาดนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าฉันเป็นแฟนกับเธอแล้ว เพื่อเคลมรับ energy บวกๆ และได้เป็นแฟนกันนะคะ และกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนในฐานะคนรักมากยิ่งขึ้น ให้เขากล้าเปิดตัวพวกคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ และอย่าลืมกด Super Thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยค่ะ ใครกด Super Thanks วันนี้นะคะ ขอให้คุณกับเขาได้คบกันแบบด่วนๆแบบไวๆให้สถานะชัดเจนคนนี้เป็นคนสุดท้ายของคุณเลยนะคะ สาธุ 99 ค่ะ So สำหรับครั้งหน้านะคะ จะเป็น Pick a Card หัวข้อไหนนั้น รอติดตามกันได้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ จากช่อง Queen H อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ